ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีช่องลักษณ์ Electronic ครับ เครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับ ร้านเราต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านไหนที่สะดวกโอนหรือมารับที่ร้านนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ อยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0989051798 นะครับ วันนี้นะครับผมมี power นะครับ สวยๆเลยครับผม สวยกิ๊บเลยก็ว่าได้นะครับผม สภาพมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็น TARP 9004 Pro นะครับ ตัวนี้สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ มาสดๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขับ 18 21 นะครับ channel ละ 2 ดอกนะครับ ไว้ 5 ไว้ 6 ไว้ 7 ไว้ 8 ไว้ 9 ไว้ 10 ขับได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับแรงๆนะครับผม เจ้า 9004 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าประกันขาดหรือเหลืออยู่ เขาให้ดูตรงไหนนะครับ ผมจะพามาดูให้ละเอียดนะครับ บางคนซื้อราคาสูงแล้วไม่รู้ว่าประกันมันหมดหรือยัง หรือมันยังไงนะครับ มันยังอยู่ในรับประกันของเครื่องหรือเปล่านะครับ วันนี้มีคำตอบให้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ดูตรงหน้ากล่องนะครับ มันจะเขียนว่าถ้าขีดนี้มันจะเป็นรุ่น 9004 นะครับ มันก็เหมือนตัวเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นบาร์โค้ดซีรีส์ของเขานะครับ 92 942 5351 นะครับ พอดูตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ มาดูวันที่ผลิตนะครับ วันที่ 11 นะครับกพ 2568 นะครับ แล้วก็มาดูในใบประกันนะครับ ใบประกันเห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับ ตรงกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่พลาดไม่ได้ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเราต้องดูตัวด้านหลังด้วยนะครับนะครับ บางท่านไม่ดูนะครับ ก็ประกันหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ประกันยังเหลือนะครับ ทั้งสองแท่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ลงท้ายด้วย5 5352นะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับ5352นะครับ ตัวนี้นะครับผมประกันยังเหลืออยู่นะครับ ประมาณ 4 เดือนนะครับ ตัวนี้สภาพไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้ราคานะครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เราขายถูกดีกว่านะครับ ราคาอยู่ที่ 30,900 บาทนะครับ 30,900 บาทนะครับ ราคาไม่แรงนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่มีงานมีการนะครับ ตัวนี้ไม่หลุด 33 นะครับ ไม่หลุด 33 แน่นอนนะครับ แต่วันนี้ผมขาย 30,900 บาทนะครับ โอเคนะครับ รู้เรื่องกันแล้วนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่ 1 ตัวสองแท่นนะครับ เข้ามา 2 แท่น มาพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็มี power นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ เป็น C 2002 นะครับ ตัวนี้เข้าใหม่นะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ เดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยๆ ดูจาก cable tie แล้วนะครับ ไม่มีการแกะการอะไรเลยนะครับ เราดูตรงนี้นะครับ การที่เราจะซื้อ power นะครับ มันก็เป็นจุดหนึ่งบ่งบอกว่าอันไหนเดิมไม่เดิมนะครับ ดูตรงนี้นะครับ cable tie นะครับ ยังเป็นสีหมองๆก็คือหมองหมดนะครับ แต่ถ้าถอดแล้วใส่สีขาวเลย มันก็จะมีตัวหนึ่งที่มันขาวไปเลยนะครับ แล้วก็ดูนี่ครับ 44 44 44 44 แล้วก็มาตรงนี้มันจะเป็น 43 นะครับ แล้วก็ดูเฟสนะครับ ดูตรงนี้ให้มันตรงกันนะครับ อันนี้คือเครื่องเดิมแน่นอนนะครับ อันนี้ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็น่าจะเปลี่ยนดำแดงมานะครับ ดูมันใหม่กว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ร้านเราไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ C 2002 นะครับ ช่วงนี้ราคาเบาๆครับผม ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับผม ใครเร็วใครได้นะ ตัวนี้ราคา 7,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Mix XL 18 นะครับ เข้าใหม่ ตอนนี้ราคาถูกเนาะนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท แท้แน่นอนนะครับ ไม่แท้ไม่เอาเข้าร้านนะครับ ย้ำเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะขายเหมานะครับสำหรับคนที่จะเอาไปทำคอนเสิร์ตนะครับ จะขาย VL ยกเซตเลยนะครับ มีทั้งหมดนะครับ 1 2 นะครับ 2 แล้วนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 10 11 12 13 14 15 16 ทั้งหมด 16 แท่นนะครับ 16 แท่น ใครอยากเหมานะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ ขายยกนะครับ 385,000 บาทนะครับ ขายเหมานะครับ ขายยกเลยเซต VL นะครับ ใครที่จะเอาไปทำคอนเสิร์ตนะครับ ราคานี้ถูกมือหนึ่งสุดๆ มากๆ ถูกมากๆนะครับ มือหนึ่งแท่นละ 42,000 นะครับ เราคูณไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด 15 แท่นนะครับ ราคาที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้าใหม่นะครับผม ใครสนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ถูกแพงอาจารย์ตัดสินใจเลยนะครับ ผมไม่ได้บังคับเนาะนะครับ ผมก็รับตามหน้างานนะครับ บางท่านก็บอกว่าอย่างเช่น AJ นะครับ ทำไมมันราคาสูสีกับมือหนึ่งจัง วันนี้มีคำตอบให้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้ามือหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ที่นะครับ มือหนึ่งอยู่ 14,500 บาทนะครับ AJ ตัวนี้มือสองขายอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ บางท่านบอกว่าทำไมขายแพงจัง ผมจะถามกลับไปเลยนะครับว่า สมมุติอาจารย์มี AJ ตัวนี้อยู่ จะขายให้ผม จะลดให้ผม 50% ไหมนะครับ เอาง่ายๆเลย ลบให้ผม 50% ไหมเนี่ย เครื่องคิดเลขอย่างเงี้ยเลย ง่ายๆนะครับ สมมุติ power นะครับ ในราคานะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ 14,500 นะครับ ก็มาหาร 2 ก็เป็น 50% เนี่ย เครื่องละ 7,250 บาทเนี่ย จะขายให้ผมหรือเปล่า ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่าผมขายแพงนะครับ ผมตีแพงกว่าราคานี้แน่นอนนะครับ ตีแพงกว่าราคานี้แน่นอนนะครับ ย้ำว่าตีแพงกว่าราคานี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณว่ามันแพง เวลาคุณจะเอามาขายให้ผมนะ คุณจะลดให้ผม 50% ไหมนะครับ นี่วันนี้มีคำตอบให้นะครับ บางคนนี่แบบโอ้โหว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ว่าราคา 7,200 เนี่ย คุณจะกล้าขายให้ผมไหมนะครับ ถ้าคุณกล้าขายให้ผมในราคา 7,200 ผมก็จะเอามาขายอยู่ที่ 7,500 ถึง 7,700 เนี่ย เอาไหมนะครับ ถ้าใครเอาแบบถูกๆ จัดมานะครับผมขายถูกแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ดูตัวอย่างไว้นะครับ อย่างเช่น power tarp เหมือนกันนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่ 38,000 นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ประมาณถ้ามือหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ 36,500 บาท มาเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับ 3650 หาร 2 ก็คือ 50% เนี่ยราคาเนี่ยขายให้ผมไหมเนี่ย 18,000 เนี่ย 18,250 บาทเนี่ย ขายให้ผมไหมนะครับ ถ้าขายให้ผมผมก็จะขายให้ถูกๆนะครับ บางคนถามบอกว่าแพงๆนะครับ นี่ทำให้ดูเลยนี่ ถ้าให้ผมอยากให้ผมลด 50% เนี่ย ขายให้ผมถูกไหมล่ะนะครับ นี่นะครับ ผมตีมาสูงกว่านี้แน่นอนนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ผมวันนี้ขออธิบายให้ชัดเจนนะครับ ให้มันสว่างตาอาจารย์หน่อยนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมขายแพงจังวะ นี่ถ้าอยากให้ผมขายถูกเนี่ย สมมติอาจารย์มี tarp เนี่ยลบ 50% ให้ผมไหม แล้วผมก็จะมาขายถูกๆให้ เอาไหม อย่างนี้ก็ดีนะครับ มันจะได้ประหยัดตังค์ด้วยนะครับสำหรับรากหญ้านะครับ นะครับผมบางคนก็บอกผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ วันนี้มีคำตอบให้ชัดเจนเลยนะครับ ผมถูกแพงอาจารย์ตัดสินใจกันเอา ผมคัดสินค้าตามเนื้อตามราคา ไม่ได้คัดย้ำว่าสภาพนี้เอ้ยพี่อาจารย์ลด 50% ไม่มีใครขายให้ผมหรอกครับนะครับ ไม่มีใครขายให้ผมหรอกนะครับ ถ้าผมตีถูกจริงนะครับ power ผมไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นี่ผมแพนให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ power ผมมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ ถ้าผมตีถูกนี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ดูได้เลยเห็นไหมครับ power เยอะมากนะครับ อันนี้คือมันยังไม่เต็มนะครับ ประมาณอีก 2 เดือนหรือ 3 เดือน ไม่มีที่เดินแน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้จัดโปรให้เลยกันแล้วกันนี่ อธิบายแล้ว อันนี้ผมขายถูกๆเลยเอา ผมให้ในราคา 900 บาท นี่ฮอตล็อก 900 บาท ใครเร็วใครได้นะครับผม ใครฟังคลิปนี้จบก็คือได้ตัวนี้แหละนะครับ 900 บาทเนี่ย เอาไปขับ 18 เอ้ยไม่ใช่ ขับ 12 15 ฟังในบ้านสบายๆนะครับผม ขับได้แน่นอนนะครับ คลิปนี้ผิดถูกแพงหรือถูกอาจารย์ตัดสินใจกันเองนะครับ พูดผิดประการใดกราบขออภัยขอโทษอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากให้สะสางให้คนรู้ว่าเออเราควรรับราคาไหนยังไงยังไงนะครับ บางท่านบอกว่าผมตีขายแพงนะครับ ก็อธิบายให้เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ